ปากฉลามสีไม่สวยเลยว่ะเดี๋ยวเลื่อนมาทาหน่อย ได้ มึงดูได้มึงดู
อยากโดนเลือดเป็นหัว
เฮ้ย แค่มึงเนี่ย
ล่วงอีกไฟว่ะ
เจรจาก่อนเจรจาก่อนใจเย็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 นอย่าเพิ่งสดใจเย็นใจเย็น แม่งพร้อมดีว่ะเฮ้ย พร้อมเป็นขนมปังให้พวกกูพวกกูกินยัง เฮ้ยแดนซี่ ไปชันหน้าของมันดิ
ว้ายเหม็นจัดเลยอ่ะ
เฮ้ยใจเย็น อืมไอ้เฮียเอ้ย
เลยเลยเลย
ไอสัตว์ไม่ได้คุย ไม่ได้คุย
เฮ้ยเอาเฮียมันเฮียโดนเปิดเลยเฮียโดนเปิด เฮียอยู่ไหนเฮียอยู่ไหน
กูขึ้นมาละแม่งไม่ได้คุย
ชุบเพื่อนก่อนชุบเพื่อนก่อนแดนซี่ชุบเพื่อนก่อน
นี่แน่
ขับไปไหนอะเอ้ย
เลยมึงเอาดิมึงบานมันบานกันเลย
แดนซี่ชุบเพื่อนด้วย
เฮ้ยระวังปล้นหลัง
มึงปล้นเหรอ
ไม่มี
ชุบกันเพื่อนด้วยเพื่อนชุบกันเพื่อนด้วย
สู้มันสู้มัน
อยู่เพื่อน
กันเพื่อนด้วย
ก่อนเลยครับก่อนเลยครับ
ประธานเรามาแล้วประธานเรามาแล้ว
หนึ่งเจ็ดเก้าสองไม่มีล็อกแท็กครับ
ประธานประธานเรามาแล้วอย่าไปกลัว ประธานเรามาแล้ว
ดังเข้าไปดังเข้าไป
ไหวไหวไหวน้ำไหวไหวชูเลย
เฮ้ยเอาเพื่อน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 ดิเอาเพื่อนมา
ยูมิ
เฮ้ยช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยผมด้วยครับ
เพื่อนด้วยเพื่อนช่วย
เอามันเอามัน
โอ้ยเฮีย โอ้ยกูตายกูโดนไม้ตีตาย โคตรแรงเลยเฮียไม้
ขอเข็มขัดหน่อย
มาดิมาดิประธานรุ่นมาดิมาดิวะมาดิวะมาดิวะคิดว่ามึงมีคนเดียวไหมวะ มาดิวะ
พามาจัดเว้ย
โอ้ยเฮียเยอะจังวะ
พามาจัด พามาจัดเอ้ยไป
ดันไป
เป็นมีดเป็นมีดบร
เฮีย
คืนจัดคืนจัดไหนเหรอขนมปังไหนเหรอครับคุณลุงขนมปัง
ไหนขนมปัง
ขนมปัง
ไม่ที่บอกขนมปังอ่ะน่าจะเป็นพวกกูน่าจะเป็นพวกกูขนมปังไงเฮียเยอะชิบหายเลย
ตัวนี้หัวโจกตัวนี้หัวโจกตัวนี้หัวโจกเอาเลยเอาเลย
เอาเลย
ตัวนี้หัวโจกต่อยดิต่อยดิต่อยดิ
ต่อย
ต่อยดิต่อยดิต่อยดิตัวนี้หัวโจกเอาดิ
ขึ้นรถใหญ่ขึ้นรถ
เฮียกูเป็นขนมปังมาดิวะ
ขอแลกกระดาษเลยครับพี่ขอแลกมือหน่อยขอแลกเลยครับพี่
อืมแลกแลกแลกมาดิ
พี่ชายไหนขนมปังเอ้า
ดูทรงแล้วผมไปปลายสวายดูทรงละ
เฮ้ยยูเวียนหน่อยสิเรายูเวียนหน่อย
แล้ววันนี้รอบนี้ขอแก้หน่อยนะ
อยู่เพื่อนไทยหมดเลย
เฮ้ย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 หมด
โอ้ยเฮียไอ้สัตว์กูฆ่าเยอะนะเว้ยแต่ไม่ไหวมันเยอะเกิน
เพื่อนก่อนชูเพื่อน
เฮีย
เอดีหมดอ่ะชุบหน่อยชุบหน่อย
ไอ้สัตว์กูกลายเป็นขนมปัง
รถตู้จับเด็กของเรา
ไล่เคลียร์ล็อกแท็กไล่เคลียร์ล็อกแท็กไล่เคลียร์ล็อกแท็กเร็ว
รถตู้จับเด็ก
ไปตกถึงท้องเลย
เช็คล็อกแท็กหน่อยเช็คเช็คหน่อยเช็คหน่อยเช็คหน่อยเช็คแดนซีหน่อย
ไม่ตอนแรกอะกายแบบจะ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 คุยไงแบบว่าส่งไปเป็นกลุ่มกลุ่มละห้าคนอย่างเงี้ยแม่งไม่ได้คุยเออแดนสี่แม่งเปิดก่อนด้วยเมื่อกี้ไอ้กายมั้งแต่คนนึงอ่ะข้างๆผมอ่ะไม่รู้ใครเปิดแล้วแม่งก็แล้วแม่งก็เอาเลยเฮียแม่งสวนเลย
ชุบเลยชุบเลยไม่ต้องวิ่งเลยเอามาดิเอามาดิเอาเอาเพื่อนไปมือเอาเพื่อน
หัวน้ำเงินเหรอหัวน้ำเงินไม่น่าใช่แก๊งไม่น่าใช่แก๊งเราอ่ะน่าจะประชาชนผมว่าแม่งสดประชาชนอ่ะเหงาเลยสารวัตรน่าจะโดนแม่งเก็บสารวัตรกันต่อมันน่ะ
อุ้ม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 เขาเด็กแดนสี่รวมกันหน่อยเว้ยประธานแดนสี่อยู่ข้างหลังเปล่า
เอ้ยพี่ประธานอยู่นี่ประธานอยู่นี่พี่ว่าพี่ว่าอยู่ไหนประธานประธานอยู่นี่ประธานอยู่นี่พี่ พี่ว่านพี่ว่าน
เขาคน
อยู่ไหนนี่นี่ประธานอยู่นี่พี่ประธานอยู่นี่ประธานอยู่นี่
นักเรียน
นี่ประธานนี่ประธาน
ปะเนี่ย
เอ้ยติดล้อดิ
ทำทำไมนักเรียนหัวชมพูแก่จังครับ
อยากวัดว่าอยากวัดเวกับประธานว่าฝั่งนู้นน่ะ
มาเลย
ผมซื้อแยมมาพอดีเลยขอขอขนมปังหน่อยนะครับพี่
มาเลย ออกออกออก
เคลียร์เคลียร์พื้นที่เลยเคลียร์พื้นที่เลยเคลียร์พื้นที่เลย
พื้นที่ประธานหน่อยเว้ย
พื้นที่เลยประธานชน
มานี่มานี่มานี่
มาเลยประธาน
อันนึงขอไปเอาไปเอาหัวเข็มขัดแป๊บนึง
ประธาน
แมงปนหัวพัด
ขนมปังครับ
ก็เปลี่ยนไม่ให้ใครจำได้
สภาครับขอ ขอขอขอไอ้ด็อกแทงหน่อยไหมครับ
ปลุกกองเชียร์ขึ้นไปไหมครับประธาน
แปดเก้าครับ แปดเก้าครับ กูหน้าก่อนเว้ย แม่งเอ้ยกลายเป็นขนมปังให้เขากินอีก อย่างน้อยก็มีมีมีก๊อตวะที่ยืนข้างๆพี่ เอาอะไรเอาเอาเอามีดสนับ
สนับเลยพี่สนับเลย พี่มีสนับให้
ปั๊มปั๊มไหมปั๊มไหม
ปั๊มเลยพี่เต็มที่เลย
โอเค
จะตายไหมล่ะ เออจะตาย
แหวนรุ่นว่ะประธานวัดแหวนรุ่นว่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเราได้เปรียบประธานเรามาว่ะประธานเรามา
แหวนรุ่นแหวนรุ่นหนาดิอดิแหวนรุ่น
ต่อยงานต่อยงานต่อยงาน ออกจัด
แดนสี่ไม่ไหว
ประธานบัตรกูออกจัด
พี่ผมแรกก่อนแตกตึงนะ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ปั๊มไม่ไม่ปั๊มไม่จะตายมันไม่ดีหรือเปล่า ไหวเปล่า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 เฮ้ยกูโดนว่ะ
หลงครับพี่หลง
สเต็ปสเต็ปปั๊มเบียร์พี่ผมมาจัดนะในใจอ่ะ
กูซ้ำด้วยกูซ้ำด้วยเฮ้ยอะไรเฮ้ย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 ไอ้เหี้ยอะไรอ่ะเฮ้ยไอ้เหี้ยหมาหมูนี่ว่ะไอ้เหี้ย
เพื่อนเรื่องกับพี่ต๊อกแต๊กนั่นแหละครับ
ขอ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 ประธานหน่อยได้ไหม
มาดิ มาดิ
อยู่แล้วเด็กเด็กแดนสี่อ่ะ
มาดิ
โอ้ยเหี้ยไอ้สัตว์เลยเหี้ยชิบหาย
ผมให้พี่เกิดเกิดมาแล้วกันเผื่อพี่อยากจะพูดอะไร
ว่าไง
ไม่เฟี้ยวแค่นั้นแหละประธานประธานไม่เฟี้ยวประธานไม่ประธานไม่เฟี้ยวละไม่เฟี้ยวละ ประธานเรียบไม่เฟี้ยวละ เอ้ยเอ้ยเอ้ยกูว่าเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนเป้าหมายละเปลี่ยนเปลี่ยนเป้าหมายละเอ้ยปลุกไอ้นี่ขึ้นมาดิ เอาแม่งดิเอาเอาสารวัตรดิมึงเอาสารวัตรดิ
เอาดิเอาดิเอาดิ
เอ้ยแดนสี่เอาสารวัตรดิมึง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 ชุบ มึงเอาเพื่อนขึ้นมาเอาแดนเอาแดนสี่ดิ
ชุบชุบเอาเอาแดนสี่ขึ้นหน่อยเอาแดนสี่ขึ้นหน่อย
แดนสี่เอาสารวัตรดิเอาสารวัตรดิไม่ไหวละ
เอาสารวัตรเลย
มันว่างงานกันใช่ไหม
ผมว่าเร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 าต้องรวมกันแล้วพี่แดนสี่อ่ะ
ชุบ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 ไล่ชุบก่อน มันขึ้นมาใหม่ชุบกดชุบเลย
อะไรนะ
ครบแล้วครบแล้วไปเลยไปเลยไปเลย ไอ้คนนั้นคนนั้นคนนั้นชุบแล้ว
พี่พี่จะแคนหรือผมแคนพี่โอเคเดี๋ยวผมผมชุบเอง
นี่แหละคนนั้นชุบแล้วเนี่ยใครกดชุบไปกับแคนเลย เอามาดิเอามาดิ ไปฟังนะเว้ย เดี๋ยวเราตลบตลบไอ้พวกไอ้นี่ไอ้นี่ไอ้นี่ต่อ เราไม่เราตลบเราตลบเอาเอาตัวหลุดนี่ตัวหลุดเอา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 แม่งดิแม่งเหลี่ยมแม่งเหลี่ยมมันเหลี่ยมเอามัน อ่ะ ประธานมึงไปไหน ประธานมึงไปไหนประธานมึงไปไหนฮะประธานมึงไปไหน เออ เออ ได้เวลากูเอาคืนละ เป็นขนมปังให้กูกินมั่ง ขอเคี้ยวหน่อยดิ
ปกครองโดนตีนไม่เอาทรงก่อนเพื่อน จริง
โอ้ยเฮียไม้เยอะชิบหายโอเวอร์เฮียไปทางไหนก็เจอแต่ไม้ ตายหนึ่ง ไอ้เฮีย ไอ้ชุบกันด้วยชุบเพื่อนด้วยชุบเพื่อนด้วยชุบเพื่อนด้วยมันมาเกินแล้วไอ้เอ้าแล้วเพื่อนเราไปไหนหมดล่ะ
ยืนอยู่บนโขดหิน
นายไปทำอะไรบนรถรถพี่เราอ่ะเฮ้ย โดนนะอย่างเงี้ยโดนนะพี่ชาย
อีเหี้ยไม่เพื่อนเราไปเอา dog tag อยู่เลย
สี่โคตรสด
ไอ้เหี้ยเอ้ย
ดูไปดูไป
ไอ้อ้วนอ้วน อ้วนอ้วนอ้วนอยู่ไหนวะ อ้วนส่งส่งส่งห้าห้าห้ามาสักกลุ่มสองกลุ่มได้ปะ
ได้ได้ได้งั้นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวงั้นเดี๋ยวเราเรียกรวมแล้วกันพี่
คนพี่หายไปไหนหมดไม่รู้อ่ะ
รวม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 ชุดดำรวมชุดดำมารวมชุดดำมารวม
แต่ว่าตอนนี้ยังเยอะกว่าพี่
ชุดดำมารวมฝั่งนี้ชุดดำมารวมฝั่งนี้
จางจัด
ชุดดำมารวมชุดดำมารวม
เอ้ยแดนซี่หยุดก่อนเอ้ยแดนซี่เดี๋ยวเดี๋ยวเล่นเป็นกลุ่มเล่นเป็นกลุ่มกลุ่มห้า
สามสามศูนย์ครับ
ชุดดำไปรวมชุดดำมารวมชุดดำมารวม
ใครสลบหมดก็ โดนโดน dog tag ขโมยไป แปดเก้าครับ
กระเป๋าอะไรมานี่มาเอาดิพี่
สีขาวมันไปไหนหมดวะ
แท็กกันอยู่พี่
ชุบหน่อยชุบหน่อย
อืมแดนสี่ไม่มีภาพเหรอ ตายในท่อ สภาพ สภาพเราน่ากลับไปเรียนวะดูทรงแล้ว
พวกมึงยัดท่อกันเลยเหรอวะ
ผู้ปกครองอยู่แถวนี้ไหมครับ
พี่ผมว่าเรากลับห้องเรียนดีกว่า
ผู้ปกครองมีอยู่แถวนี้
นี่มึงมันส่งมึงมาขุดท่อกันเลยเหรอวะ ไอ้เหี้ยมันมันเสียมากเลยด้วยมันเสียมันเสียจัดเลยอะเสียบบมากอะ เราเราเราจับกลุ่มห้าเลยเดี๋ยวเราจะส่งกลุ่มห้าไปทีละกลุ่ม จับเลยครับจับเลยใครมาด้วยกันจับกลุ่มด้วยกันก็ได้นะ ไอ้ดูไว้มึงสักกลุ่มสองกลุ่มนี้ดูไว้อะ หรือค้าค้าแล้วค้าค้ากันเองก็ได้แล้วแต่
หนึ่งสี่เก้าหนึ่งครับ
ของพี่ของพี่ขาดสองว่ะ
มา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 
เติมเติมกันเลยจับจับกลุ่มห้าไว้ครับเดี๋ยวจะส่งไปทีละกลุ่ม
เฮ้ยเนี่ย
พี่
มาเลยพี่ครบอ่านั้นสาม
ไอ้กายที่ไหนวะไอ้กาย
ใครกลุ่มไหนพร้อม
ตรงนี้ขาดสองตรงนี้ขาดสอง
กลุ่มไหนพร้อมลงไปก่อนเลย
มากลุ่มเราเลยไหมล่ะ
ต้องเอาแท็ก
เฮ้ยขอดูก่อนขอดูก่อน
ครบแล้ว
แท็กแท็กไม่ต้องแล้วก็ได้มั้งหรือต้องเอาพี่
แท็กเอาด้วยแท็กเอาด้วยแท็กเอาด้วย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อะไรพี่
มีเพื่อนอีกไหม
เพื่อน
หนึ่งห้าเจ็ดศูนย์ครับ
ไอ้โก้เหรอ
บอกเขาแท็กกลุ่มห้าเร็ว
พี่ว่าครับรอบนี้ขอไม่เหลี่ยมนะครับคือถ้าสลบผมขออนุญาตปล้น dog tag นะครับถ้ากลุ่มไหนสลบได้ครับ
ได้ครับได้ครับเดี๋ยวผมเลื่อนรถก่อน
ไอ้ถ้าเขาสลบหมดถ้ามึงตีหมดมึงมึงปล้น dog tag มาเลยนะ
สามสี่ เรามีสี่สกอตหนึ่งใช่ปะ
ห้าชน
ใช่ใช่ใช่
น่ะห้าใครพร้อมลงไปก่อนเลย
เอ้ยแวนมาให้แวนเอ้ยเต็มเนี่ยคันหนึ่งกูคันหนึ่ง
อีกคนนึงครับ
กลุ่มไหนข้ามมั้งเนี่ย
คันหนึ่งคันหนึ่งข้างบนคันหนึ่ง
พี่แวนไม่ได้พี่แวน
คันหนึ่งคันหนึ่ง
เนี่ยลงไปก่อนเลยกลุ่มกลุ่มกลุ่มใครพร้อมครับลงลงลงเลย เวลามันใกล้ใกล้ใจนี่ละ
เอ้ากลุ่มเราเกิน ไอ้กาย
ไม่ไม่ไม่ก็คือจับกลุ่มห้าไปเลย คือค้าๆกันไปเลยครับให้มันครบครบห้า
เล่นเลยกลุ่มเราไอ้สัตว์ไป
เอาเอา
ไม่ได้
อีกหนึ่งอีกหนึ่งตรงนั้นอีกหนึ่ง
อ่ากลุ่มนั้นก่อนเลย กูหมื่นถอยมากูหมื่น กูหมื่นถอยมากูหมื่นถอยมา
กูผมมาอยู่กูผมนี่
เอาไว้แดนสี่ ดูหน่อยเว้ยกูหน้ากูหน้า ถ้ามันสลบเอาด็อกแท็กมาเอาเอาเข็มขัดมันมา
เราเปิดก่อนเลยไหมล่ะ หัวหัวเปิดให้ดูอ่ะหัวหลงอ่ะ
เอ้ยเอ้ยซ้ายมึงถอยมาหน่อยเดี๋ยวให้กลุ่มนี้ก่อนก็ได้นะกลุ่มหน้าน่ะกลุ่มซ้ายกลุ่มไอ้ใครอะซ้ายสุดอะ ถอยถอยมาข้างหลังหน่อยให้มันมีพื้นที่หน่อย
สนับเวลห้าเอ้ยเรามีเรามีหมัดแชมเปี้ยนชิว
ไหนอะส่งมายังครับผมผมพร้อมนะครับ
นี่นี่นี่กลุ่มนี้พี่กลุ่มนี้พี่กลุ่มนี้
โอเคโอเค เอาเลยเอาเลยข้างหน้าเองข้างหน้าพวกเองอะ รอมันให้หมด ห้าคน
มึงมึงเบ้าหัวชมพูด้วย
เอ้ยเอามา
ตายหนึ่ง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสวย ไหวดิไหวดิไหวดิ
ไอ้เหี้ยเอ้ยแม่งมากันเองพวกเรา
ไหวดิสวนดิเออ
เฮ้ยเออ
ได้อยู่สามสามสอง เอ้ยเฮ้ยสามสองหนึ่งสองหนึ่ง เอ้ยไม้ไม้พลิกเปล่าไม้พลิกเปล่าไม้พลิกเปล่า
เอาเลย พี่ก่อนเองน้องพี่ก่อนเอง
จัด ชิวจัด
มันเม้มจัดอ่ะมันเม้มจัดอ่ะแดน แดนดำมัน เฮ้ย
เรียบร้อย
ไหลอยู่ไหลอยู่
เนี่ยตีตูด
ได้อยู่เว้ย
ไม่ลุมด้วยไม่ลุมด้วย ลองไปกลัวตีกันเอง
เออ มาจบมาจบมาจบ เอาล่ะ
โอ้ย
เฮ้ย
ไม่ใช่ อย่างนี้ไม่ใช่
ไม้ไม้ไม้
มันจะไปชุบอีกแล้ว
โอ้โห
ชนะแล้ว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 บนน้องแดกบนน้องแดกบนน้องแดก
นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียวเมื่อกี้เกือบแก้ได้แล้วนะ
ไปกลุ่มเราเลยกลุ่มเราเลยพี่
เอ้ย
มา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 
ไอหนึ่งมึงเสียงดังๆหน่อยนะไอหนึ่ง
เอาเอาให้เอาให้เดี๋ยว
เฮ้ยเราต้องได้ dog tag สักกลุ่มสองกลุ่มด้วย อย่าเสีย
เราเล่นหลักเลยเราตัวชุบเลย
บนบนน้องแดกเลยบนน้องแดกเลยบนน้องแดกเข้ามาเลย
เราฟังไอ้หนึ่งเลยไปเราฟังไอ้หนึ่งเลย เสียงมาแน่
คนไหนคนไหนคนคนไหนปล้นแล้วขออนุญาตพาพาเพื่อนกลับ กับรักษาหัวหน่อยครับหัวบวมหมดแล้วอ่ะ
นี่ครับพี่
เอ้ยคนไหนบนอะไรอู้ช่วยอุ้มแม็กเอาหน่อย
แดนสี่รับเพื่อนนะครับแดนสี่
โอ้โห เอาเลยเอากลุ่มต่อไปลงเลยกลุ่มต่อไปลงเลย โตโยกระเป๋าอะไรโตโย
เราน่าจะมาเคลียร์เรื่องเงินน่าจะหลังหลังประเทศเปิด เอ๊ะใครใครยืน เอามามา แดนสี่เล่นด้วยกันหน่อยแดนสี่ สามัคคีคือพลังเออ เอาไว้ รับไป รับเออ
ไอ้นี่มันไม่เป็นไอ้นี่มันไม่เป็น
ไอ้หนึ่งเอา
มันไม่เป็นมันไม่ไหว
เออ เสมอเว้ย
แดไม่ไหวให้เขาเพิ่งไงเขาเพิ่งไงเดี๋ยวให้อุ้มเดี๋ยวให้อุ้มกลับมารักษาหัว
เลยบนเลย
ข้างบนรถ
สี่เก้านะคะ
ครับขออนุญาตอุ้มนะครับ ไหนคนไหนไม่มี
ก็ได้ dog tag มาให้ให้สภาเลย
เราเรากระเป๋าอะไรเรากระเป๋าอะไร
ฝั่งเขาอะได้ dog tag ฝั่งเขามาให้สภาเลย
เป๋าสี่เก้าครับ
อุ้ม
เลขหนึ่ง
เราส่ง dog tag ให้ใครพี่
สภาสภาสภา
สี่เก้าสี่เก้า
เฮียเฮียกลุ่มเราลุยเลยเฮีย
กลุ่มเราเหรอ
สภาเรียกอะไรครับกลุ่มเราลุยเลยเฮีย
จัดไปน้อง
พานเรื่องอะไร
สี่เก้าครับ
ไหนว่าประธานอ้วนอ่ะ ประธานอ้วนอ่ะ
สี่เก้า
โคตรอยากเจอประธานอ้วนเลยว่ะแม่งโคตรอยากเอาสนับเจิมหน้าประธานอ้วนเลยว่ะอี
พี่วันเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมแก้มือให้พี่
เออมึงจัดดิมึงจัดดิมึงจัดดิ
โคตรพร้อมว่ะ
พร้อมแล้วครับพร้อมแล้วครับพร้อมแล้วครับ
ไอ้พูดอะไรเฮ้ยพร้อมอะไรพร้อมเพิ่มอะไรเฮ้ย
พร้อมอะไรพร้อมอะไรพร้อมอะไร
ตายหนึ่งตายหนึ่ง
พร้อมอะไรพร้อมอะไรไม่มีอะไรเลยนี่หว่าไม่มีอะไรเลยนี่หว่า
เอ้าเฮียมาตีกันเองอ่ะเอา เอาทีบีกเอา เอา
เอา เอา
เอา
เจอว่ะอยากเจอตำรวจ
เฮ้ยเดี๋ยวชมให้เดี๋ยวชมให้
เอ้ย
เดี๋ยวตายนะเพื่อน
ชิบหาย
ไม่มี
เฮ้ย เฮ้ย
เฮียตีกันเองไอ้สัตว์
สุดจ้าขออนุญาตปล้นนะครับ
อุ้ย
สนับ
วิ่ง
สนับกูไม่มีภาพเลยวะ
เราตายก่อนแล้วอ่ะ
อีเหี้ย
สกอตแม่งเอาหัวโมงไม้จัดเลยวะผมเซ็งว่ะ
ไม่เข้าใจว่าเพื่อนจะตีกันเองทำไมวะงง
ตายตีกันเองทั้งนั้น
เอ๊ะล้น ถ้าแกไม่เอาแบบนี้แม่ใช้นามสกุลแล้วนะ
ไอ้เฮียไอ้
เอาเลยเอาเลยเนี่ยคนนี้คนนี้
แล้วว่าเป็น
เอาเดี๋ยวโอเค ตัวโยบอกอะไรตัวโย
เดี๋ยวเราต่อนี่เลยเราเราต่อนี่เลย
เอ๊ะ my friend ชุบหน่อย my friend
ไหนอะ
ไอ้โก้มึงมึงสองคนเหรอเนี่ย
เดี๋ยวไปเติมให้
แป๊บแป๊บพี่ส้ม
ลงไปเติมอีกหนึ่งเนี่ยคันหนึ่ง
แป๊บนึงพี่ผมผมจุบอยู่ผมจุบอยู่พี่
ใคร ใครมาเล่นส่งรบกวนส่งชื่อให้เอ้ยดูไว้ใครใครเข้ามาหลังไอ้นี่มั่งอ่ะมาเคลียร์ไอ้นี่ให้พี่หน่อยดิ เรื่อง dog tag อ่ะ รบแดนซี่รบกวนส่งส่งส่งชื่อให้ให้สกอตหน่อยครับ ชื่อนามสกุลครับเวลามายื่นเอาเงินอะ ไม่ไม่ส่งส่งข้อความเข้าเข้าเบอร์ก๊อตอะ ชื่อตัวเองอะ ก๊อตบอกเบอร์ไหน
สี่หนึ่งสองครับสี่ห้าสี่หนึ่งสอง
แล้วเรามาก็คือยื่นบัตรประชาชนให้ก๊อตอะ ก็มาเฉลี่ยให้
เอาแค่ประชาชนนะครับถ้าเป็นแก๊งส่งส่งมาว่าแก๊งแก๊งไหนมาก็ได้ครับ มากี่คนอะไรเงี้ย
รวมเป็นแก๊งไหมพี่
อืมส่งเป็นแก๊งก็ได้ครับ
อุ้ยไข่มันหลำชิบหายยี่หมวกหมวกขาวไม่ไข่วะน่ะ
เกิดพี่
เฮ้ยเกิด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 
โอ้ดูมันดิมันทำผู้หญิงได้อ่ะดูดิเอาดูดิไอ้เหี้ย ผู้หญิงมันยังไม่เว้นอ่ะ โอ้โห แม่งโคตรเถื่อน เอาดิเอาดิเอาดิสวนดิ
มามากูเอง
ไอผมผมผม
เอ้ยเอ้ยต้องส่งต้องส่งกลุ่มนี้ไปกู้หน้าหน่อยวะ โดนสองเซตละ
ไม่กลุ่มไหนไม่เล่นอีกเปล่า
เออเอากลุ่มเอากลุ่มที่เล่นก่อนเอากลุ่มที่เล่นก่อน
นก
กูยังไม่ได้เล่น
หนูก็พูดพูดไม่ออก
แล้วกูมีไอโก้สองคนไง
ทับโบไหนแล้วช่วยช่วยอุ้มช่วยอุ้มไปให้เขาด้วยอุ้มไปให้เขาด้วยทับโบน้องแท็ก
เอ้ยไอ้ตรงตรงนี้มีมีคนยังไม่เล่นไหมครับกลุ่มไหนไม่ได้เล่นไหม
กลุ่มพี่โชคครับ
โอเคเหลือเหลือแค่กลุ่มเดียวใช่ปะ
อ่าใช่
ผมยังไม่ได้เล่น
ลงลงให้โชค
ไปนี่ไงโชว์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 มีคนโชว์ห้าใช่ปะ
ใช่ครับใช่ใช่
ไม่ให้เขาลงไปก่อนก็ได้ไอ้นก
ให้โชว์ก่อนเลย
เอาเลยเลยโชคก่อนเลย
ผู้หญิงแบกที่ผม
ถ้ากลุ่มโชคโชคชนะใช่ไหมแล้วกลุ่มนี้ชนะถ้าเราแบบเหมืออยู่ตัวนะ
ต่อกลุ่มไหนลงกลุ่มไหนลง
เอาทุนใช่ไหม
ใช่เช่าทุน มันจะได้ มันจะได้พูดไม่ได้เนี่ยที่สภาเนี่ย
เอาด็อกแท็กที่สภาพี่ตอกแตกค่ะ
คนนึงอ่ะ
เฮ้ย อันนี้เด็กพวกนายไหวกันหรือเปล่าอ่ะ
อะไรอ่า ปากแซบปากแซบ ไอ้เหี้ย
เนี่ยเนี่ยใส่เล่น อ่าเอาเลยไอ้ตัวเอาเอา ใครสักคน มี dog tag ไหมเช็คเช็ค dog tag ด้วยนะ ต้องต้องมี dog tag นะ นี่นี่มึงเอาที่กูได้มึงเอาที่กูได้กระเป๋าอะไร
ดูครับเดี๋ยวประเทศประเทศเลยผม ลงแล้วนะไม่ไม่ไม่ได้ stream ต่อครับ ขออนุญาตพัก เดี๋ยวไปดูช่องอื่นต่อแต่ผม raid ไม่รู้ raid เดี๋ยวดูก่อนอ่ะ raid ไปให้ใครไม่รู้
เหี้ยบรรยากาศโคตรมา
บรรยากาศโคตรเป็นใจ เฮ้ยแดนสี่ใส่สุด เล่นกันเล่นด้วยกันเล่นด้วยกันเว้ยคุยกันเยอะ
ๆฝั่งนายจะไม่ชนะเลยเหรอ
เฮ้ย
หมาตัวไหนพูดแล้วเมื่อกี้
ไหวไหวแดนสี่ไหว ไหวหนมปังหนมปังหนมปังจัด
เรา ฟัง
ดำผมตึงไปหรือเปล่าครับเนี่ยใช่ไหมน้องนาย
สุดท้ายใครวิน
เวลาแก้แล้ว
ดูเหมือนจะวินดูเหมือนจะวินแล้วน้อง
เอ้ยเหลือกลุ่มหนึ่งเร่งเร่งเวลาหน่อยเหลือกลุ่มหนึ่งปล้นเลยครับปล้นเลยครับ
เออมันปล้นได้อยู่ปะเนี่ย
ปล้นปล้นเลย
ได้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 
ปล้นมันต่อเนื่องไม่ใช่เหรอ
ได้ได้ได้พี่เลยปล้นไปเลย
พี่เหลือเหลือเหลือกลุ่มสุดท้ายพี่
อันนี้ปล้นหมดแล้วใช่ไหมเอาเอาเพื่อนไปชุบหน่อยดิใครใครไม่ได้เล่นอ่ะเอาเพื่อนไปชุบหน่อยเอาเพื่อนออกมาหน่อย เดี๋ยวเอาเอดีให้
อังลีอ่ะ
สภาครับเดี๋ยวดูไว้ส่งส่งตัวแทนไปเคลียร์เรื่องเงิน dog tag ก็เดี๋ยวเดี๋ยวไปจัดการกันเองได้ไหมครับ
แล้วเดี๋ยวผมไปเคลียร์
ได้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  เอ่อเดี๋ยว เช็คในตัวหน่อยครับใครยังมี dog tag สีเขียวเอามาคืนที่สภาได้เลยนะคะ
กระเป๋าอะไรครับพี่
กระเป๋าเก้าเจ็ด
โรนโดโรเบโตอยู่ด้วยกันด้วยมึง
เอาเว้ย ไปท้าย
เฮ้ยฝั่งฝั่งฝั่งผมเอาผู้หญิงลงเยอะนะครับระวังแพ้นะ
เฮ้ยมึงพูดอะไรวะ
อ่า อ้อนมันอ้อนมันอ้อน มันอ้อน
สีเขียวคือ
แดกเอ็มร้อยแป๊บ
อุ้ยไอโก้ไอโก้มันรีบไปปะเอาไม่ตายนี่หว่า
ครับ ใช่ครับคืนเก้าเจ็ด
ไปเอาเงินที่แรงเขียวก็ได้ครับเดี๋ยวเดี๋ยวคุยกับสกอตเอาเองแล้วกันนะ
สวยจ้าสวยจ้า
เฮ้ยเฮียโก้พลิกได้นะ
มันล
เออ
โอ้ย
ำเฮ้ยขามมันกระจอกว่ะเยี่ยมไปละ
เอ้ยนี่เปลี่ยนชุดได้ปะ
โอ้เรียบร้อย
ไปอีกหนึ่งเอ๊ะเขาเกิดเขาเกิด
โอ้โห
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ใครติดรถตู้ก็ได้เฮีย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเขาให้ลงมาเล่นไม่ได้ไปแอบอยู่ในรถตู้ไอ้ไอ้
เฮียเอ้ยแอบในรถตู้เฉย ได้หมดได้หมด
มีใครยังไม่คืน dog tag ไหม
วินนี้ผมให้นะครับเดี๋ยว
เลย
เดี๋ยวฝั่งผมมันจะชนะเดี๋ยวมันจะอันนี้แบบ
ไม่เป็นไร
จะแผ่วอ่ะเดี๋ยวฝั่งนู้นจะแผ่วเอาไง
วัน
รวมใครวินอ่ะ
เฮ้ยใจเย็นพี่
วันแพ้ไม่ได้มีวันเดียวน้อง
พี่พูดเลยพูดเลย
ฮะ
ฮะ
พี่นี่มียูมิอีกคนนะ
บัง
เฮ้ย
บังนะผมบังรอน
เฮ้ยหัวขาวเนี้ยจัด
กระเป๋าหนึ่งสามสองเก้า
ผมบังรอนนะ
เฮ้ยหัวขาวเนี้ยจัด
รถหายไม่มีรถกลับเหรอพี่
ไม่เป็นไรก็ออกนี้ออกได้เดี๋ยวค่อยกลับ
น่าจะทันอยู่นะสิบนาที
อร่อยดีว่ะ
ทันพี่ทันทันพี่
ดึงดึงไปเลยดึงเลย
อืม เราไว้โอกาสหน้าเราได้เจอกันใหม่
รถรถตู้บาง
เดี๋ยวเจอกันใหม่ครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ครับ
แทงไปดิแทงไปแทงไป
ถามเจ๊เปียกครับ
ใครเป็นรถประมูลวะอย่ากลับรถประมูลไว้เฮียจะทันไหมเนี่ย ไอ้รถใครอ่ะ
มาเร็วขึ้นมาเร็ว
ไอ้แวนทันหรอแวน
ทันพี่
ไม่เราออกหน้าคุกไหมเราออกหน้าคุกไหม
โอ้ยที่ไหนก็ได้ออกแดงเขียวทันเลยขึ้นมาเร็วๆครับ
ไม่เอาแรงเขียวมานานไปแวนเราเอาหน้าคุกเนี่ย เอาจริงนะกูขับมอเตอร์ไซค์กูว่าน่าจะถึงแล้ว
แดงเขียวก็ทันพี่เสร็จแล้ว แต่ผมงงแดงสี่วะยิ่งเล่นยิ่งหาย
แผ่วอ่ะแผ่ว
เออไอ้เหี้ยหายไปไหนหมดวะ
แต่โอเวอร์โอเวอร์มันอยู่เยอะจริงนะสิบสิบบวกเลยปะ
ตอนแรกอ่ะพี่ที่มันมานั่นแหละ
ของเราอยู่กับจ้อยนึง
เออจริง
มาสิบกับสาม ไอ้เหี้ย ไอ้อีกคนหนึ่งใครอ่ะไอ้ไอ้ใครอ่ะ
ประชาชนครับประชาชน
อ๋อ สนุกสนุกไหมครับ
มันนี่ครับมันนี่
Yeah. All day and all night, we'd stay up, it felt so right. We were so young, we were so dumb. We would get drunk and then hook up. We were okay, we were alright, staying awake till the sunrise.